วันนี้มาขยาย หัวใจเศรษฐีพุทธ อีกสักหน่อยนะครับ ก็คือจะเกิดเป็น role model สกาววิไล ในยุคร.10นั่นเองเมื่อถึงยุคร.10แล้วจะต้องเกิดสกาววิไล นะฮะ ก่อนที่จะเป็นศรีวิไลเป็นสกาววิไลก่อนสกาววิไลคือใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาววิไลนั่นคือติดตั้งของใหม่หมดเลยทั้งระบบระบอบการปกครองก็คือ4แพลตฟอร์มนั่นเองมันจะเป็น super standard ใหม่นั่นเองนะต้องติดตั้งจึงจะเป็นสกาววิไลสกาววิไลคือติดตั้ง super standard เอาอย่างนี้เพื่อเขาจะเข้าใจได้ง่าย นะเพราะเราจะสร้างเศรษฐีพุทธขึ้น ในยุค Intelligent Internet of Things นะครับ ซึ่งเราจะเป็นชาติ Soft Power นั่นเองนะครับเป็นไทย Soft Power นะครับ ซึ่งเราจะเป็นต้นแบบโลก นะที่เป็นชาติที่ประชาชนปกครองตัวเองได้นะครับทีนี้การจะปกครองตัวเองได้ก็ต้องหนึ่งประชาชนก็ต้องทำไม สมัครนะฮะ ที่นี่จะเปิดรับสมัครผู้ที่เป็นโสดาบันธิปไตยนะหมายถึงเป็นผู้ที่ได้ดูคลิปของแอดธรรมาธิปไตยแล้วเกิดปัญญา เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเองซึ่งการดูนี่ก็มีให้ ใช้เวลาดูกัน2อาทิตย์นะ2อาทิตย์คือให้หยุดงานกันเลยอ่ะ เอาเป็นจริงเป็นจังเลยคือหยุดงานนั่งดูกันเลย2อาทิตย์ดูแล้วเข้าใจเลยดูผังผมเนี่ย เปรียบเสมือนเข้าแคมป์อ่ะ เข้าแคมป์หรือเข้าคอร์สเรียนพิเศษเพื่อจะเป็นประมุขฝ่ายปกครอง เป็นประชาชนมาปกครองประเทศเองอ่ะ นะดังนั้นทุกๆหน่วยงานทุกๆสายอาชีพ สามารถที่จะจัดให้ พนักงานของท่านไป อบรม แล้วท่านก็เอาใบแสดงเจตจำนงของพนักงานของท่านมาขึ้นเงินกับ ระบบระบอบใหม่นี้ได้เลยนะดังนั้น หวังว่าคงได้รับความร่วมมือจาก หน่วยงาน ทุกๆหน่วยงานนะครับให้ลูกน้องหยุดงานสลับกันท่านก็สามารถจัดได้นะครับ ในองค์กรท่านสามารถจัดได้ให้ อาทิตย์นี้ใครหยุด ฮะ หยุดแต่ว่ายังส่งงานอยู่ได้อย่างเงี้ย ก็ไปเสียหยุดไปอบรม สัก2อาทิตย์ก็ได้ คือจริงๆอะผม ดู ผมว่าดูโดยมาตรฐานนะ2อาทิตย์คือดูทุกวันอ่ะ ดูทุกวันนะ2อาทิตย์เนี่ย เรียกว่าเข้าใจเลยหลักการเข้าใจแต่ถ้าสมองไวก็1อาทิตย์ นะ ท่านก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันว่ามันควรจะ พนักงานควรหยุด2อาทิตย์หรือ1เดือน นะ ส่วนพนักงานก็หยุดไปเลย1เดือน <laughs> ได้พักผ่อนอีก2อาทิตย์อย่างเงี้ย ก็ไปตกลงกันแล้วกันนะ ทีนี้เมื่อเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วดูแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วเนี่ยก็มาสมัครเป็นสี่ภูมิพล สี่พลภูมิพลที่หนึ่งเพื่อเป็นกำลังแผ่นดินนะในการที่จะสร้างชาติประเทศต้องการกำลังมาขับเคลื่อนประเทศ สี่พลภูมิพลที่หนึ่งคือรัฐบาลเฉพาะกาลภูมิพลที่สองก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ประจำตำบลประจำจังหวัด ภูมิพลที่สามก็คือเป็นประมุขฝ่ายปกครองก็คือเป็นตัวรัฐบาล ไปตลอดกาลตลอดชีวิต ภูมิพลที่สี่ก็คือเป็นทหารไซเบอร์1 ล้านนายนะก็สมัครเข้ามานะครับ ถ้าจะเป็นผู้บริหารประเทศที่ปกครองตนเองได้นะ อันที่สามก็คือ สมัครอีกการหนึ่งคือสมัครพลเมืองใหม่หมายถึงว่าท่านที่อยู่ในกทมอยู่ในจังหวัดใหญ่ๆนะเราต้องการเอาคนออกไปครึ่งหนึ่ง นะ หรือ1 ใน 3อ่ะ1 ใน 3ของเมืองกทมหายไป1 ใน 3คนหายไปนะเมืองก็จะหลวมลงหน่อย เพื่อต้อนรับ ต่างชาติที่เข้ามาในกทมแล้วคนกทมก็ไปอยู่เมืองใหม่เลยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่มีบ้านอยู่ มีบ้านพร้อมที่ดินไม่ต้องอยู่คอนโดที่นั่นไม่มีคอนโดมีแต่บ้านพร้อมที่ดิน อยู่กันนะฮะเมืองใหม่สร้าง20เมืองเมืองสี่สไตล์อ่ะสร้าง20เมือง เมืองท่านไปอยู่ที่เมืองกรุงศรีอยุธยาก็ได้ก็ไปเป็นคนกรุงศรีอยุธยาเลย นะเป็นเมืองเป็นยุคโบราณอ่ะ ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตไม่ต้องอะไรส่วนเงินท่านมีทุนสำรองอยู่เหมือนเดิม คือท่านไม่ต้องตะเกียกตะกายทำงานให้มันเหนื่อยยากลำบากเหมือนในทุนนิยมอ่ะมันมีระบบเดียวคือทุนนิยมแต่นี่มีเมืองสี่สไตล์อ่ะให้ท่านหมุนเวียนอ่ะท่านไปอยู่เมือง slow life เมืองย้อนยุคได้ นะ เงินท่านก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมอาหารการกินมีเหมือนเดิมความมั่งคั่งท่านอยู่เหมือนเดิม แถมจะเพิ่มขึ้นอีกเพราะท่านไป เลือกลงทุนเนี่ยฮะ ไปเดี๋ยวไปดูรายละเอียดว่าการลงทุนยังไงแล้ว เมืองมันต้องไปอยู่กันกระจาย4เมืองเนี้ย นะอันเนี้ย แล้วเราก็จะควบคุม AI ให้มันรับใช้มนุษย์ไม่ใช่มันมาควบคุมมนุษย์ ที่นี่ออกแบบไว้ให้แล้ว เราเป็นผู้ควบคุมมัน โดย ข้าราชการเนี่ยเอา AI มาแทนและ AI มาทำหน้าที่ปรับ มันรู้กฎหมายหมดมันปรับมันเป็นคนสั่งปรับเองอ่ะ AI นี่แหละ แต่ถ้าเกิด เป็นคดีอาญาแล้วต้องเป็นมนุษย์ มันไม่ได้ มันไม่ได้ authority ที่จะไป จับมนุษย์มันได้แค่ปรับ แล้วก็จงรู้มรรคหนึ่งให้แจ้ง นะใน soft power ก็จะ เมื่อรู้มรรคหนึ่งให้แจ้งแล้วมรรคทั้งเจ็ดจะตามมารับใช้เองเมื่อตามมารับใช้แล้วท่านก็จะ ไปทำทศภารกิจประชาธรรม นะไปทำ10ภารกิจอ่ะ สนับสนุนการปฏิวัติประเทศไทย10ด้าน10เรื่อง นะอันนี้ ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ประเทศไทยจะเป็นต้นแบบแล้วก็ ผู้ที่ดูคลิปวิดีโอเข้าใจแล้วก็มาสมัครเป็น4ภูมิพล นะก็เลือกเอาภูมิพลไหนนะครับ เสร็จแล้วก็สมัครไปอยู่เมืองใหม่นะครับ20เมืองที่ประเทศไทยต้องสร้าง เมือง4สไตล์มี5ทิศไง4 5 20ทิศเหนือทิศใต้ทิศตกทิศออกทิศกลางเงี้ยมันมี5ทิศเนี่ย อาทิตย์ละ4เมือง ก็เป็น20เมือง นะคนที่อยู่ในกทมก็กระจายไปอยู่ใน20เมืองคนอยู่ในจังหวัดใหญ่ๆก็กระจายไป20เมืองมีบ้านพร้อมที่ดินอยู่อ่ะแล้วคุณจะมาอยู่ทำไมในคอนโด ในราคาเท่ากัน1ล้านคุณได้แค่ห้องคอนโดเล็กๆแต่คุณไปอยู่ที่นั่นคุณได้บ้านพร้อมที่ดินอ่ะโอ้แล้วมีนิเวศที่ดีกว่าแล้วทำงานก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร แล้วก็เป็นนักลงทุนเป็นนักบริหารประเทศโอ้ไปดูต่างประเทศอีกคือมันคนละเรื่องกันเลยมันคนวิถีชีวิตมันคุณภาพมันคนละแบบกันเลยมัน นะคุณก็เห็นภาพนะไอ้กทมมันจะกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวคุณอยู่ วันไหนวันหยุดคุณอยากเที่ยวที่เข้ากทมคุณก็กลับมาเที่ยวกทมได้ นะกทมเป็นเมืองท่องเที่ยวนั่นแหละแต่ว่า ท่านที่อยู่กทมนะอยู่แล้วมันอยู่แค่เป็นรูเป็นห้อง เล็กๆอย่างเงี้ยท่านออกมาเลยมาสมัครเลยเนี่ย ท่านเป็นแรงงานน่ะมาสมัครเลยผมเป็นแรงงานผมก็มาสมัครเลยแล้วท่านได้บ้านพร้อมที่ดินแล้วเป็นนิเวศอยู่อย่างสวยงามเลยเป็นบ้านอยู่อย่างเหมือนพวกบ้าน หรูๆอยู่ราคา10-20 ล้านอยู่กันน่ะ อยู่อย่างนั้นน่ะ เป็นนิเวศสวยงามเลยผมจัดออกแบบไว้ให้แล้ว นะตามเมืองต่างๆจังหวัดใหญ่ๆก็จะอยู่รอบจังหวัดเลยคือเราจะลด downtown ไง ลด downtown หมายว่าลดความเจริญในเมืองไม่ให้มี downtown แต่ มันมามีอยู่ข้างๆก็คือคุณออกจากตัวจังหวัดอ่ะ มันจะมีสองแบบคือแบบสร้างติดกับจังหวัดกับสร้างล้อมจังหวัด ถ้าสร้างล้อมจังหวัดมันท่านก็แป๊บเดียววิ่งออกมาก็ออกนอกเมืองมาละท่านไปอยู่ทิศไหนก็เลือกเอาในของจังหวัดนั้น มีบ้านพร้อมที่ดินอยู่ ท่านจะไปอยู่ทำไมในจังหวัดแออัด ข้าวของแพงท่านเอามาอยู่ข้างนอก ก็ทำงานได้เหมือนกันมีวิถีชีวิตที่ดีกว่าด้วยนะ เอาละนั่นคือภาพที่ คนไทยควรจะได้เป็นได้อยู่ได้ใช้ นะจะได้เป็นหรือไม่เป็นก็ขึ้นอยู่กับ ท่านต้องเอาบัตรประชาชนมานะเลือก ที่จะใช้หัวใจเศรษฐีพุทธในการปกครองบ้านเมืองและทำการค้าขายกันเอาละคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ